ดูดวงชาวราศีพฤษภ งูเฝ้าทองคำบริสุทธิ์ ใครอยากได้ใครก็อยากได้บอกได้เลยในโชคชะตาดวงชะตาของท่านเปรียบเสมือนทองคำบริสุทธิ์แต่งูเฝ้าไว้ ก็คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงนี้แบบสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจนะผมอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินปัญหาต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมน รู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ในเมื่อมันบริสุทธิ์มันต้องดูแลตลอดเวลานะ เราเปรียบถึงภาวะจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องถึงดวงชะตา ดวงชะตาของท่านถือดาบตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จเฝ้าทองคำเอาไว้ดวงของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่อง อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าปราบศัตรูแล้ว ดวงชะตาของท่านก็จะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาสุขสมสมหวังตั้งใจหมายได้ค้นพบได้เจอในสิ่งที่ใช่ ปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านนอนหลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเรื่องราวต่างๆที่ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองอย่างมีความสุขดวงนี้ต้องเฝ้าทรัพย์สินเงินทอง นะมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้นะผมเขาเรียกว่าบุญเก่าก็ได้นะของเก่ากำลังจะกลับมานะผมตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยท่านจะได้รับถ้วยทองทรัพย์สมบัติเงินทองบารมีวาสนา Page of Pentacle บังเกิดขึ้นในโชคชะตา จะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล คนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านจะเปิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะทำอะไรก็คิด นะผมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะ ทำการใหญ่ นะผมสองถ้วยทองบังเกิดท่านจะได้เจอ partner ที่ดีคนที่ใช่คนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชู ตกตำแหน่ง The Sun นะผมชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน The Hierophant บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้รับข่าวดีนะครับตกตำแหน่ง The World ส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนา The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดมันตกตำแหน่งที่ดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบริวารหน้าที่การงานการเงินความรักตกตำแหน่งดี นะผมแต่ว่าท่านต้องดูแลให้บริสุทธิ์นะ เราท้องบริสุทธิ์ใครๆก็อยากได้ ท่านอยากได้ไหมครับ 70% 50% มันน้อยไปนะ มันต้อง 100% ทองบริสุทธิ์ The Moon บังเกิดขึ้นในโชคชะตามนต์เสน่ห์มนต์จันทราชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน Eight of Cups จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าถ้วยใหญ่นะครับจังหวะทองใหญ่กำลังจะเข้ามา Justice บังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่ง The Star แสงสว่างมนต์จันทราชะตาชีวิตจะรับทรัพย์พลิกเปลี่ยนแปรผัน Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะได้เหรียญทองเหรียญใหญ่เหรียญเบอร์เริ่ม นะครับผมจะได้ตกตำแหน่งให้หลบหลีกซ่อนเร้นปกปิดนะครับผมเอาทองไปซ่อนไว้ในถ้ำเปรียบเสมือนดวงชะตาของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาของท่านเอาทองเอาไว้ไปซ่อนไว้ในถ้ำแล้วอย่าให้ใครรู้ไงครับว่าเราทำอาชีพอะไร มีเงินมีทองเท่าไหร่นะผมธุรกิจรายได้เท่าไหร่อย่าให้รู้เดี๋ยวเขาจะก๊อปปี้เราได้นะดวงชะตาท่านควรที่ต้องระวัง Chariot เกิดขึ้นในโชคชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกอย่าเหลียวหลังหันกลับมา มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวแต่ถือดาบตั้งขึ้นอยู่โอ้โหดวงแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนเพราะฉะนั้นจะมีคนนะครับเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา และแฟนคนรักเก่าจะกลับมาของง้อคืนดี ครับผมถ้าท่านมีเรื่องราวต่างๆยังไม่สะสางก็รีบสะสางให้จบ ครับผมในโชคชะตาแก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายมันเข้ามาก้ำกายในโชคชะตา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มตกตำแหน่งไฮพิเทศ เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชครับการยืนหยัดแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง ด้วยบุญอันยิ่งใหญ่ครับผมบารมียิ่งใหญ่เกรียงไกร รายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษนะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาทองคำบริสุทธิ์ผุดพองจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน มีดดาบปักลงมาครับทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ให้มองการไกลถึงอนาคตให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตายังตกตำแหน่งยาจกบางช่วงบางครั้งบางคราว เพราะฉะนั้นโอกาสทองมาต้องคว้าให้หมดอย่ารอช้าจะรออยู่ใหญ่ เอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะประหารศัตรูหมู่มารตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ดวงนี้จะได้ดีเจริญรุ่งเรืองพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาแล้วต้องอดทนอดกลั้น เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ ด้วยเจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้ตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยงงูตกใจนะระวังนะทองจะโดนขโมยไปนะ เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนบุญกุศลวาสนาของท่านจะโดนนะดึงไปนะผมเพราะฉะนั้นนะผมอยู่ของท่านปกปิดซ่อนเร้นนะผมเป็นสะพานบุญก็ได้แต่ว่าห้ามบอกหมดทุกอย่าง นะผมให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านตั้งมั่นเกิดความคล่องตัว เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาแล้วถือดาบตั้งขึ้น นะผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสมเร็จตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ดวงนี้จะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นตกตำแหน่งความแข็งแกร่ง ยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีตกตำแหน่งเดอะฟูล ไปไหนใครรักยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเองครับอดทนอดกลั้นหน่อยปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานตกตำแหน่งมาประหยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันให้ติปค่าครูทางช่องได้ครับ ครับผมท้ายคลิปนะครับผมนะครับทางช่องทำคลิปพิเศษของชาวราศีพฤษภไว้รับฟังต่อกันยาวๆนะครับ
ดวงชะตาราศีพฤษภ ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต ทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก และโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาตนเองแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ก็จะนำมา ซึ่งผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนชาวราศีพฤษภจะรู้สึกกระตือรือร้น และมีพลังในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยม คุณจะมีไอเดียใหม่ๆ ที่สร้างสรรค์และน่าสนใจ ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้กับงานปัจจุบัน ได้อย่างลงตัวนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงศักยภาพของคุณให้เป็นที่ประจักษ์แก่เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามาทดสอบความอดทนของคุณอาจเป็นเรื่องของการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนกับเพื่อนร่วมงาน หรือมีงานเร่งด่วน ที่ต้องจัดการให้เสร็จภายในเวลาอันสั้นแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถของคุณปัญหาเหล่านี้จะถูกแก้ไขได้อย่างราบรื่น ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนระยะยาว ในอาชีพการงานคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการใหม่ ที่ท้าทาย และน่าสนใจหรืออาจมีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งการตัดสินใจอย่างรอบคอบ และการทำงานอย่างทุ่มเทจะนำมาซึ่งความก้าวหน้าในอาชีพของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งาน คุณจะสามารถแสดงจุดเด่นของตัวเองได้อย่างโดดเด่น และมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยน และวางแผนการเงินใหม่สำหรับชาวราศีพฤษภ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่ามีค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ที่ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าสิ่งสำคัญคือต้องไม่ตื่นตระหนก และจัดการกับค่าใช้จ่ายเหล่านี้อย่างมีสติ ในช่วงกลางเดือนคุณจะเริ่มเห็นโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจเป็นโครงการพิเศษ ที่ได้รับมอบหมาย จากที่ทำงานหรือโอกาสในการทำงานพาร์ทไทม์เสริมนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาว่า จะใช้ประโยชน์ จากโอกาสเหล่านี้อย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางการเงิน ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทบทวน และปรับปรุงแผนการเงินของคุณอาจเป็นการพิจารณาการลงทุนใหม่ๆ หรือการปรับเปลี่ยนงบประมาณเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินในระยะยาวการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางการเงินอาจเป็นประโยชน์ในการวางแผนอนาคตทางการเงินของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาการลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษา และวิเคราะห์ตลาดแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจไม่ควรรีบร้อนลงทุน โดยไม่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ และให้ผลตอบแทนที่มั่นคงอาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับช่วงเวลานี้ โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสใหม่ๆ สำหรับชาวราศีพฤษภคุณจะพบว่ามีประตูแห่งโอกาสเปิดกว้างในหลายด้านของชีวิต ในด้านการทำงานคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการใหม่ที่ท้าทาย และน่าสนใจ ซึ่งจะช่วยพัฒนาทักษะและเพิ่มพูนประสบการณ์ของคุณนอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสในการเข้าร่วมการอารมณ์ หรือสัมมนาที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และเครือข่ายทางวิชาชีพของคุณ ในด้านการเงินอาจมีโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจเข้ามาแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจนอกจากนี้คุณอาจได้รับข้อเสนอในการร่วมธุรกิจ หรือโครงการที่สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับคุณ ในด้านส่วนตัวอาจมีโอกาสในการเดินทางหรือท่องเที่ยวที่ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า ซึ่งจะนำมา ซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆ และมุมมองที่กว้างขึ้นนอกจากนี้คุณอาจได้พบกับบุคคลที่จะมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณในอนาคตไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว สิ่งสำคัญคือต้องเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบว่าโอกาสไหนที่เหมาะสมกับคุณและเป้าหมาย ในชีวิตของคุณมากที่สุด การตัดสินใจอย่างชาญฉลาด จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความก้าวหน้าในระยะยาว ด้านความรัก สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คุณและคู่ของคุณจะมีโอกาส ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวสั้นๆในช่วงสุดสัปดาห์หรือการทำกิจกรรมร่วมกันที่บ้านการสื่อสารระหว่างคุณทั้งสองจะเป็นไปอย่างราบรื่นและเข้าใจกันมากขึ้น อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงเวลาที่เกิดความไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะในเรื่องการจัดการเวลาหรือความรับผิดชอบในบ้านสิ่งสำคัญคือต้องพูดคุย และหาทางออกร่วมกันอย่างใจเย็นและเข้าใจการให้เวลาและพื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกัน ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ คุณอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานสังคมการท่องเที่ยวหรือแม้แต่ผ่านการแนะนำของเพื่อนอย่างไรก็ตาม ไม่ควรรีบร้อนในการตัดสินใจหรือผูกมัดให้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้ซึ่งกันและกันก่อน ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนรอบข้างนี่เป็นโอกาสดีในการสร้างความประทับใจแรกพบแต่ควรระวังไม่ให้ความมั่นใจนั้นกลายเป็นความหยิ่งผยองการแสดงออกถึงความจริงใจ และความเป็นตัวของตัวเองจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การแบ่งปันความคิดความฝันและเป้าหมายในชีวิต